ยินดีด้วยจ้า นักร้องสาวประกาศข่าวดีลูกชายลืมตาดูโลกแล้ว แจ้งเกิดจากการประกวดด้วยน้ำเสียงและความสามารถทำให้น้ำหวานพรพันธ์คว้าแชมป์เวทีอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบสาม เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ล่าสุดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบทบาทหน้าที่เพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สาวน้ำหวานได้ให้กำเนิดทายาทคนแรกแล้วเป็นเพศชายชื่อน้องต้าหวัง พร้อมระบุว่า สวัสดีครับผมชื่อน้องต้าหวังลูกพ่อโจกับแม่หวานเกิดวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมังกรครับ ขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกพ่อกับแม่นะครับต้าหวัง วันที่ลูกเกิดมาเป็นวันที่หวานมีความสุขที่สุดเลยค่ะลูกคือสิ่งที่หวานรอคอยมานานวันนี้ลูกคือคนที่มาเติมเต็มครอบครัวที่สมบูรณ์ของเราเป็นโซ่ทองคล้องใจไม่เคยรู้สึกรักแรกพบรักตั้งแต่แรกเห็นแบบนี้กับใครเลยค่ะลูกคือของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตแม่นะครับ You have brought so much happiness to our life. We just want you to know that how special you are to us.